ไม่ออก
อืมเป็น partner กด
ตุย
ถ้าพี่ถ้าพี่ไม่โดนลึกอ่ะพี่ว่าเปิดเปิด partner ได้นะจริงๆอ่ะถ้าถ้าไม่โดนยูกิลึกนะ partner คุ้มอยู่ อ๋อไม่ได้วะ
โหสิบโลแรกกูได้กูก็เซียนเกิน อันนี้ได้อยู่
อืม
ตัวเมื่อกี้ได้ โอ้โหทำไมเป็นตัวนี้วะ
เนียกับลูก
อุ้ยดีดีดี
เรท partner มันเยอะ
กด skip ไม่ค่อยได้
ที่สี่สิบเออ
มาแล้วหนึ่งตัว
อ่าเนียหนึ่งเนียหกไหมเนียหกไหมคุณแวนไปหกแล้วเนี่ยเฮียดวงอย่างตึง
อู้เทซ่า
เชี่ย ห้าสิบแล้ว พี่จะกดทีละหนึ่งแล้วก็ได้นะหรือจะกดสิบไปเลยก็ได้เอ้ามามาก่อนวะ มาก่อนพิตตี้วะ
มันก็เหมือนสตาร์เลยมันก็เหมือนพวกเกมไทยโฮโยอ่ะมันก็มาก่อนนิดนึงอ่ะแหละ ต้องดวงกลับจริงๆนะถ้าจะ
อุ้ย
โอ้โหเนียถึงตัวหนึ่งโอ้โห ทำไมแล้วคนมันได้เนียกูไม่ได้เลยวะ
มาแล้ว มาแล้วแม็กนาโอ้โห
มาแล้ว มาแล้ว
<laughs> มาแล้วแม็กนา
เอาไปเอามาอีก
เล็กหน้า
เอาอีกสามตัว
เลดไปแล้ว
อ๋ออันนี้ถือมันจะเอาให้พี่เอาให้ได้เนียหกใช่ไหมเนียสี่หกใช่ไหม
อืม
นักหน้า
คุณแบนเขาได้ปะ เขาหลุดเลทไหม
อ่าคุณแวนสี่หกไปแล้ว
ไม่เขาหลุดเลทปะ
ไม่หลุดด้วย ไม่หลุด
ไม่ถึงตัวเนี้ยยูกิอ่ะ
หรอ ฮะเดี๋ยวก่อนนะเอ้ยยูกิหลุดดิยูกิหลุดดิ
ไม่คุณแวนอะหลุดปะ
อ่าหลุดหลุดได้อะไรวะ ได้ได้ปืนอ่ะเออได้ปืน แต่ว่าปืนมันอะไรวะมันกดสี่สิบไงคุณแวนกดไปสี่สิบแล้วออกไงมันก็เลยแบบไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่ไง เชียร์เนี่ยจะหกจริงวะ
นี่เท่าไหร่วะยี่สิบปะอ๋อดูดูข้างหน้าได้
อ่า
อร่อย
ผมว่าจบอีเวนต์จะเวลเกือบห้าสิบ
อุ้ย ตัวทองเหรอ
ซีซีไอ้ partner ใหม่ partner ใหม่ partner ใหม่ อ๋อไม่ใช่
มาลาเบล ตัวมาทองใหม่
มาริเบล
มาริเบลยังไม่เคยได้ได้ครั้งแรก
เนี่ยหกแล้วนี่พี่ใช่ไหมเนี่ยพี่หกแล้วมั้งแบบเนี้ย
หกแล้ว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 
ชีวิตก็ง่ายขึ้นนะ
แม่งลึกแบบ ลึกเลยอ่ะดูดิ
คนเปิดเยอะ คนเปิดเยอะ
อันนี้คืออะไรวะร้อยร้อยสามสิบนี่
หืมไปแล้วอ่ะ
อ่าโอเคร้อยสามสิบจริงป่ะโดนไปร้อยสามสิบจริงป่ะอันนี้
เต็มข้อเลย
เนี่ย
นี่เต็มข้อเลย
ออกสองไหมออกสองไหม แต่แต่คุณแวนเขาเขาอุบาทคือเขาออกอ่ะเขาออกแล้วไม่พอแล้วเขาได้ได้แบบได้ตัวหลุดเลนด้วยได้หมาแถมมาตัวหนึ่ง ได้ยังยูกิได้ทั้งหมา
โหดเกิน อันนี้ได้อยู่แล้วชัวร์ตัวหนึ่ง
โอ้
ああ、もううちの出番かな。
ไม่ได้หรอก
มีแถมไหมมีแถมไหม
ไม่มี แถมตัวทองมาตัวนึง
เอ่อ partner มัน boost มัน boost มัน boost ตรงเลยพี่ partner จะ boost ตรงเลย
partner จะใช้ง่ายกว่าเพราะว่า partner มัน
อ่ะไป
เฮ้ยเป็นใบฮิวดีนะเนี่ยไอตัวหัวนั่นน่ะ ฟ้า
partner จะง่ายกว่าเพราะว่ามันใช้ได้
ฮิวดี
ยี่สิบ คิตะซันแบ็ก
ก็เดทอัพพิตากับไอ้นั่นน่ะไอ้ตัวฮิวอีกตัวหนึง
โอ้ย ปุ่ม skip นี่มัน
แวตตาสีขาวทวีต
แล้วลุกมาโผล่อะไร
เขาก็ยังหลุดมาวะลูคัสก็ยังหลุดมาหาวะ
เออ เออ ไม่ใช่ ไม่ใช่ลุกลุกคัด
ลูกพี่มัน
ถ้าลุกถ้าลุกมานี่ก็
โอ้ยไอ้เฮีย หลุดอะไรไม่หลุดไอ้สัตว์
แต่ดีว่าแต่ดีว่า partner มันไม่มีหลุด rate ไม่งั้นจะหมากว่านี้นะ
เอาเหรอ
เออ partner ไม่มีหลุด rate
เฮ้ย มา มา มาก่อน
覚えておきたまえ。推理とは、隠されたつながりを見つける。
save อยู่ save อยู่
อุ้ย ได้กีตาร์มาด้วยเว้ย ไปน้อง ไปให้หมด
เชียเขาไปอะเขาไปจริงวะ เขาเอาจริงวะ แปลว่าสองทีมนี่คือเป็นสองทีมลำเลยนะพี่ถ้าพี่เล่นจริงนะใช่ไหมทีมลินกับทีมไอเนี่ยยูกิทีมลำคู่เลย
กด skip ไม่ได้วะ เฮ้ย มันกด skip ไม่ได้จริง
ไม่เป็นไรใส่ลูคัสกับใส่ลูคัสกับลุงทองได้
แมวไม่อยากปั้น
ถ้าเหนียนไม่ได้ใส่
ไม่อยากพัน
ไม่อยากปั้นเพิ่ม โอ้โห มึงให้กูกด skip เพ้อ สี่เจ็ด
เนียทะลุโพ
สี่
ซีแปดแล้วนี่แปดดิแปด
แปดละ
แปดแล้วเนียซีแปดแล้ว
กดได้ ทีหนึ่ง โอ้โห <laughs> เก้า
ยังไม่มาจอไม่ช็อตอะ
เดี๋ยวนะ น่าจะกดได้อีกทีหนึ่งนะ
มันแลกได้ มันแลกได้นี่พี่ไปแลก shop shop แลก shop อะได้อยู่
น่าจะกดได้อีกทีนึง อันนี้ใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ไออีกอันนึงดิ ไอเซเซนั่นดิเซ รายเดือน
ไหน
ไหนวะเฮียหรือไอเชนวะจำไม่ได้
หมดแล้วนี่
มี
ไอเชนแองเกอร์
ก็แรกหมดไปแล้วนี่มันต่อเดือนนะ
มีแค่ อันแรกหนึ่ง
สอง เออสอง
อ้าวต้องสองเหรอ
แต่รู้สึกสองร้อยพี่ไอสองหรือสี่ร้อยนะพี่ partner partner ที่มันแลก
อะไรนะ
partner อ๋อสามร้อยอ่ะเออ
สาม เดี๋ยวแลกสกาเลต
เอามาใส่ให้ลินนะ
อืม
เรโลน่าตัวยืม skill แม่งจะเป๊ะตลอดแต่ตัวแต่ตอนปั้นจริงนี่แม่งอย่างเหนื่อยเลยเหี้ย
มา
ไม่ไม่ไม่น่ามา เละ เออ โอเค นี่โอเค
負けないもん。あたしのすべてを見せてあげる。 One, two, one, two, three, four。いくよー。肩慣らしといこっかな。さてと、はっやっはっ。行きましょう。チューニングしよっと。落ち着集中。感想もちゃんと聞いてね。肩慣らしといこっかな。引きちぎってやる。やーじっとしててね。と抜刀。はっ。せーの、準備完了。撃ちます。
うちの馬感謝しなさい。このベロニカには夢があるんです。打ちましょう。コアルスピーカー。これで逃げられるかな。ああ、もう捕まったね。ビシッとロックンロール。イエイ。落ち着いて。さて、気になるな。打ちます、打ちます。ビシッと決めるね。テンポ上げちゃうよ。うちにま肩慣らしといこっかな。打ちましょうか。頭上に注意してください。うちの抜刀。じっとしててね。落ち着いて。はあ、集中、集中。さて、感想もちゃんと聞いてね。チューニングしよっと。うちにま肩慣らしといこっかな。うちの抜刀、うちにま、うちの抜刀、ちゃんとと。うちに守って。うちます。
助手君、どうしたんだ？
うちの抜刀。安全な場所を見つけました。うちにま、引きちぎってやる。